ใช้ใช้พลังคิด ใช้ใช้พลังคิด
สวัสดีครับเพื่อนๆ ได้เวลาจุดพลังคิดกับต้นคิดกันแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะต้นคิด
อาจารย์ครับ ทำไมเมื่อแสงอาทิตย์ผ่านปริซึม เราจึงเห็นแสงที่ออกจากปริซึมเป็นแสงสีต่างๆล่ะครับ
เราจะให้แสงมาตกกระทบกับปริซึม แสงจะเกิดการหักเหที่ผิวรอยต่อ เข้าไปในปริซึม และเมื่อแสงออกจากปริซึมจะหักเหอีกครั้ง ที่เป็นเช่นนี้ แสงสีแต่ละสีเมื่อผ่านเข้าไปในตัวกลางหนึ่ง ค่าดัชนีหักเหของตัวกลางจะมีค่าไม่เท่ากัน เนื่องจากความยาวคลื่นของแสงสีแต่ละสีต่างกัน จึงทำให้แสงที่ออกมาจากปริซึมกระจายสีดังภาพ
และถ้าเราฉายแสงเลเซอร์สีแดง ลำแสงที่ออกจากปริซึมจะมีสีอะไรนะส่งคำตอบหรือคำถามร่วมสนุก พร้อมรูปถ่ายชื่อชั้นและโรงเรียน และเตรียมรับรางวัลจากต้นคิดได้เลยครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี